กับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสองสาวครูบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สาวครูสิเดินทางไปส่งสการพี่น้อง
บ่ฮู้ทางไปน่ะส่งโลมาให้แหน่สินำเส้นทางไปน่ะ
แม่หัวหน้าสาวครู เสียชีวิต แต่มื้อนี้เราก็ไปได้หลายคน
กำลังออกไป
นี่เราก็ไปกับน้อง
รถไอ้แซน
บ่มันบ่มั่นใจทางไป
สาว กับอ้ายแน่
บ่มั่นใจทางไปว่าซั่นซะ
กับอ้ายเพิ่นผู้ขับรถแล้วก็
ส่งโลลงให้แหน่
กับหมู่ในของการเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้แน่ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวครูในเด้อพี่น้องเด้อ
เออส่งโลมาโลด
นี่ทางยางเออทางยางว่ะ
ทางลำบาก
ในแคมทางเพิ่นก็ขายหมักแตงเด้อพี่น้อง ในทางเดินทางไปอันนี้เป็นถนนใหญ่ ถนนเลขที่สิบสาม เพื่อไปปากเซทางแต่เฮาบ่ได้ไปฮอดพุ่น เฮาก็กลายโรงเรียน มาต่อยางสูง นี่ร้านอาหารไก่
บ่อ่านของเขาเลย อะไร เขาส่งตั้งแต่สิบโมงไปเออ
เฮาก็ผ่านทุ่งไร่ทุ่งนา
จะซูมได้บ่ว่าเขาสิได้ไปแย่
มามา
มันมันมันสิมี
แถวนี้คนขายหลายขายบักโม่บ่
ติดตางใครอยู่เนาะ
อืม
งบประมาณเท่านั้นเอาไปซื้อโอโต้เลย
ตา สติกเกอร์คากะลิ
อ่ารถสติกเกอร์เนี่ย
คากะลิ
เนี่ย ดิน ลูกค้าแต่ละคน
แถวนี้
อันในแบบนั้นแหละเขาเฮ็ดอันนั้นมันใครแน่
แถวนี้เพิ่นขายบังข้าวหลามพี่น้องในแคม
เออเขาโมดค่ะ
เพราะว่าเขาเฮ็ดจัดสรร
ทาง
มันเป็นทุ่งนาเลยมันเป็นทุ่งนาแล้วเขาไปซื้อ
ไว้ เขาเฮ็ดจัดสรรไว้แล้วกรอบทองมันออกมาแล้วรอแต่ว่าใส่ซื้อบ่ซื้อซื่อ
นี่
เออ มันเป็นหลอกเป็นหลอกเป็นหลอกแล้วท้ายคน
อันนี้มันหดบ่ทันมีบ่ทันละมี
ขายบังข้าวหลามเขาเจ้าเผาแล้วเขาเจ้าก็ขาย
บอลสิเข้าไปฮอดบึงว่าอันหอมมันเป็นมันเป็นเขาเฮ็ดหยังวะตรงเข้าไปหนทางอ่ะบอลใกล้สิฮอดบึงว่านะ
ไปมาเบิ่ง
เขาให้ดินจะสันไหน
โอ้เขาว่าเป็นคักนี้นะ
อ่า
ของอันนั้นของห้อง
เขาขี่เขาไปรอเบิ่งน่ะ
ให้เบิ่งเส้นทาง
มุดไหน
เออไปว่าเขาปลุก
อยู่ลาวนะพี่น้องเนาะ
เป็นร่องเป็นร่องไว้
สาวครูก็มาฮอดบ้านสว่างเด้อพี่น้องปกติแถวๆนี้เขาเจ้ามาขายหน่อไม้ขายหน่อไม้ยามแล้งยามฝนนี่ หานตามแคมทาง อืม
สร้างบ้านเขามันออกแล้ว
เก่งยิ่งสูงมันยังสูงเอามันจะเก่ง
นี่เขาเจ้าสิมีร้านน้อยๆค่ะอุ้ยหน่อไม้หน่อไม้มีซื้อได้เลย หลายอยู่เลยหน่อไม้แถวนี้
นี่หาขาเขาลงไปเบิดเนาะบัดนี้เนาะ เขามาสำรวจตอนแรกเขาลง
นักเรียนก็เลิกโรงเรียน
แต่เห็นหดลูกเฮา
อันนี้อิหยังเกาะ ตะลุงเจ็ดสี แม่นบ่ตัวนี้
เขาเห็นยังไง ว่านี่นะเนี่ยสวน เป็นทางเขตเออเทียงหน้านี่เกเราเคยบอกอยู่
สะออนสะออน
มาไล่เบิ่งซื้อกล้วย สามหมื่น เลี้ยงสองปี
แยกไปใช้ตัวนี้
ถึงแล้วถึงแล้ว
เดี๋ยวแล้วถึงแยกไปนี่
รัก เซโน
เออตัวนั้นแยกไปเซโนปีกไก่เนาะ
ไปแค่กอกกันแล้วเส้นทางไปแค่
เฮาบ่ได้สนใจไปกินปิ้งไก่บ่คำแซนว่าปิ้งไก่แซ่บว่าซั่น
เออ ไก่แสบเพื่อนอ่านไป
อันนี้มาฮอดหลักสามพี่น้อง ปั๊มน้ำมันอันนี้ปั๊มน้ำมันปตทบ่ โอ้โหมีอเมซอนได้อยู่นี่
แน่เห็นบ่ลืมเลยนะลืมใส่น้ำมันนั่นนี่ไปปุ่นมีชีวิตปั๊มอยู่ข้างในเนาะ
อุ้ย มีมีหมักตาลมีหมักตาลมีหมักตาล แถวนี้เพิ่นมาขายปิ้งไก่
เรียนน้ำมันได้แน่ สองปั๊มไกลๆกันเลย
โอ้ปั๊มน้ำมันเฮี้ยงกันเลยเนาะ
พูดพูดปั๊มนั่นก็มีแต่ปั๊มนั่นก็ได้ก็ได้
โอ้ ปั๊มมันมีบ่
นี่เด้ป้ายปั๊มน้ำมัน
อืม
พอดีพักผ่อนจักบาทยังสวย
ปิ้งไก่พี่น้อง ฮะแคมทาง
วันแห้งสามโมงมื้อเช้านี่ ตาก็ให้สีแดงมานี่คือ
เฮาก็ฮอดทางเลี้ยว
อืม
เดี๋ยวเรียนไม่ใช่ก่อนก็ได้
พี่น้อง
แล้วไปใส่ละ
นะ
เฮาย้านน้ำมันรถเบิดพี่น้อง เฮาก็หลังจากใส่น้ำมันแล้ว
อันนี้ก็คือเหลียวออกมาได้หนึ่ง
หลังจากใส่น้ำมันแล้วแล้วก็นี่เชิญ
มันมีประเภท
เชิญท่องเที่ยวเมืองจำพรเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็ไป
ยามมันโค้ง
บัดนี้สิเป็นทางที่แบบว่าทางน้อยกว่าทางนั้นอันนั้นเขาเอิ้นว่า เส้นทางใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่อยู่ยังบ่ทันได้ส่ำบุกส่ำบันปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยรุ่นรถนี่ นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เข้าไปอีก ประมาณสามสิบนาทีพู้นบ่จ๊ะ พาพี่น้องหัวสั่นหัวคลอนนำกัน
ภาษาหน่อยได้
อ่าจ้ะ เออ
มันบ่คือทางใหญ่เนาะเฮ้ย
ทางหลังนี่
อย่างหัด
แม่นิ้วเข่า
คิดฮอดเมียบ่จักขับรถฟ้าวๆ
บ่ทางน้อยคือว่าคือว่าไวทางใหญ่คือว่าช้า แล้วก็ขับรถไถไปหน้าโคกเนาะสุขี
แลนรถทางหน่อยธรรมดา แลนรถสามสิบยังคือว่าไหว
เฮาก็ผ่าน ป่าดง
ไปโขกเมียถ่วงได้เลยเนี่ย
ป่าดงภูไฟ
เขาให้คนขับรถเนี่ยเลนไว้กว่าเฮา
เออแถวนี้คนออกมาอยู่หลายเลยเนาะ ก็เคยมาแต่เหิงหูบ่จ๊ะ
เห็นแต่ว่าสีคือหัว มันมันเป็นหมองเลยนึง
ว่าอะไรกับบอก
รถเขาเจ้าเลิกขนาด
แปลกแล้ว
นี่พี่น้อง
ครับไปแล้ว
ผ่านขัวผ่านขัว
โอ้ยอย่างไรกลัวแบบนี้อยู่เมืองมาอยู่บ้านดิ
ขัวในตำนานขัวเล็กขัวเล็ก
ตัวนี้บ่บอกหันว่าครัวหัก
เพราะเพราะบ้านเจ้าบอกก็เว้ากัน
บ่แม่นติ
อื
จี้หอมเทไปตรงใส่ตรงกลางมันน้อยเดียวนึงเฮ็ดเป็นหม่อง
ม
เบิดเพียงพอเบิดเพียงพออันอันเม็ดก่อนนี่บ่
ทาแบบนี้ ทาแบบแน่
น
ให้เลือดี่เข้ามาเทเลย
ผ่านขัวที่หนึ่งไปแล้ว
สองขาจะตึ้งเทไป
พี่น้อง
ตี
นี่มันกันเลย
เรื่องจะเอาไปทันทีอุ้ยมีหวยผมได้ไอ้ เฮาว่าหวยเฮาว่า
ไว้บ่
บอกเพราะว่า
แล้วอยู่ซุยไปแล้วเฮ้ย
มัน มันกสิจับตัวเฮาแล่นรถอีพ่อ
ไกลติ
ซุยไปพุ่นเนาะ อ๋อมันไปทางนี้ก็ได้ที่ซุยไป
นี่ขัวที่สอง
ก็จะจื้อไปได้โดนๆมาทีนึงว่าก็ต้อง
คือกัน นี่เขาเจ้าขายขายแบบโอ้เขาเจ้า
โอ้ไปก็ไปยังก็
ขายผักบัวหัวหอมแบบคล้ายๆแบบว่าเขาเจ้าปลูกแล้วเขาเจ้าเอามาขายเออแถวนี้งัวยังหลายดีมึงเนี่ย
ไปบ้าน สะขึ้น
ไปเมืองลิงบ่
ไปเบิ่งลิงบ่ติ
อันนี้
ย่านลิงหมูกล้าลงรถ
ไปบ้านอะไรบ่ไปบ้านยังก็
ก็สิว่าว่าพาลิงไปเบิ่งนี่เอาอีกเนาะ
เป็นท่องเที่ยว
ไปท่องเที่ยว
โดยสารพี่น้องโดยสารนี่โดยสารมาจากกูก็สิประมาณนี้
ท่องเที่ยวแล้วมันแห้งแล้งยามแล้ง
เห็นโดยสารอันนี้คือเห็นตอนไปฝึกงานให้ ให้แท้ให้ว่า
ตอนไปก็ให้ตอนมา
ไปฝึกงาน ขี่รถมานำทางให้จะตาตุบตะโป
ตอนไปก็ให้ตอนมาก็ให้เนาะ
ข้าวนั่นเนาะ
เขาเขาบ่ทันเขาฮอดเมืองเก็บบอกนี่
อ่า เราก็ไปซื้อเลยพี่น้องกินอีกทาง
แกก่อกับเมืองส้นแม่นบ่
ทางเข้าดินเอ้ยทางไปนำซุยมาแล้ว
จำพรบอกเออ
แต่ว่าทางยังบ่ฮอดเทื่อ
ตอนนี้เนี่ยจำพรต่อไปพูดเมืองชน
มันตลอดว่าเปิดแกงก่อเป็นเมืองอันนี้
อันนี้ได้เอิ้นว่าจำพรว่าซั่น
กอกเป็นเมืองจำพร
ออกมาจากไกสอนนี่จำพรเด้ ทางเมืองนี้เนาะ
ชื่อเก่าของชนบุรีอยู่หันไปเพื่อไปน่านฮอดน่านฮอด
นี่ขัวขัวขัวในตำนานได้อันนี้ก็ อันนี้ยังเป็นแผ่นเหล็กอยู่ อ่า
ก็จะเอาคนกายใช่ไหม
แต่ว่าความจริงน้ำก็บ่หลายเนาะ นี่พี่น้อง อันนี้ก็ผ่านขัว ผ่านขัวในตำนานขัวเหล็ก
และที่พานนำ
อ่อน
โอ้หมักตาล
เสียงมา
อ่อนอีหลีเนาะ
ใหม่ๆนะ
ตาลหมากม่วงหมากพร้าว
เออยังขาวๆ โครงการยังก็ได้
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ